ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าขอทรงกระทำให้ข้าพระองค์เข้าใจทาง ข้อบังคับของพระองค์ และข้าพระองค์จะภาวนาถึงพระราชกิจมหัศจรรย์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สองพงศาวดารบทที่สิบหกข้อที่เก้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรทั่วโลก เพื่อทำให้ผู้ที่ภักดีต่อพระองค์อย่างสุดใจ เข้มแข็งขึ้น ท่านช่างโง่เขลาเสียจริงที่ทำเช่นนั้น นับแต่นี้ไปท่านจะต้องมีสงครามเรื่อยๆและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่สิบห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นให้เราถวายคำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าตลอดไป โดยทางพระองค์นั้น คือคำกล่าวยอมรับเชื่อพระนามของพระองค์ อาเมน วันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าอย่าใช้เวลากับเราอย่างเร่งรีบ ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้ารีบความคิดของเจ้าก็โบยบินไปมาระหว่างเราและการงานที่อยู่เบื้องหน้าเจ้า จงผลัดความต้องการที่กดดันเจ้าอยู่ และสร้างพื้นที่รอบๆตัวเจ้าให้เป็นที่หลบภัยซึ่ง เจ้าจะสามารถพักสงบอยู่กับเราได้ เราปรารถนาให้เจ้าหันมาสนใจเราในเวลานี้ และเราอยากใช้เวลานี้ในการอวยพรแก่เจ้า เสริมกำลังเจ้า และเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับวันนี้ ดังนั้นการลงทุนใช้เวลากับเราจึงเป็นการลงทุนที่ฉลาดอย่างยิ่ง ลูกที่รักเอ๋ย จงนำเวลาอันมีค่าของเจ้าเข้ามาถวายเรา การทำเช่นนี้จะสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวเจ้า เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการสถิตอยู่ด้วยและสันติสุขของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
อย่างนอกจากนั้น อยากจะขอนอนลง อยู่ในรัก จะปล่อยวางทุกอย่างและหยุดพั ง